สวัสดีค่ะ พิกุล ชาแนล ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ตอนเช้า กับช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ ข้าวกำลังสุก อันนี้จะเกี่ยวได้แล้วค่ะ อันนี้พ่อเกี่ยวแล้วค่ะ นี่พ่อเกี่ยวแล้ว มันสุกพ่อเกี่ยวแล้ว แต่เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยว เพิ่นบ่ทันว่างค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ ปลายฝนต้นหนาว เช้าๆ มีหมอกนำค่ะ หมอกตอนเช้า กับข้าว กำลังเหลืองเลยค่ะ ข้าว กำลังเหลืองงาม พามาเบิ่งข้าวงามค่ะ อ่อนซ้อนข้าวเพิ่นงาม บ่ทันล้มค่ะปีนี้ มันบ่สูงหลายมันก็เลยบ่ล้ม ไปเบิ่งข้าวแล้วแล้วก็มาเก็บดอก ลิ้นฟ้าค่ะ มาเก็บดอกเพกา ดอกเพกา ดอกลิ้นฟ้า นี่ เอาไปซุป โอ้แดด
ปานน้ำพุ่นสองอัน อันนี้ดีกว่า ปานนะ
ต้นเพกา
ก็หาหนู ก็หาหนูใส่เข็มขัดเป็นค่ะ
ยัง นั่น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 เก็บมา
เยอะๆ
เอาถ้าไปซุป เอาไปซุป เอาไปซุป
เอาไปซุปแล้วก็กิน
เอาไปซุปใส่หยัง ใส่ป่นปลา
เอา
นั่นน่ะ
เอามา
ได้
อืม
ได้
ไปกิน
ได้อิ่มหนึ่งได้นี่
เป็นหนึ่ง ดอกมันโดนมาหลายค่ะ
ดอกเพกา ดอกลิ้นฟ้า
มันมาจากไฟวะเนี่ย
ได้แล้วค่ะ ดอกเพกา อันนี้ก็ต้มซุปได้ อิ่มหนึ่งค่ะ ได้กินในมือหนึ่ง กินในคาบหนึ่งเลยค่ะ